อันซีนพังงา น้ำตกโตนปลายพร้าว ความงามที่ซุกซ่อนในผืนป่า ชวนเที่ยวน้ำตกโตนปลายพร้าว อันซีนพังงา ความงามที่ซุกซ่อนกลางผืนป่าใกล้อุทยานแห่งชาติ เขาหลัก ลำรู่ หนึ่งในเส้นทางท่องเที่ยวในโครงการสำรวจเส้นทางท่องเที่ยวของคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก พร้อมจัดกิจกรรม ทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวโดยชุมชน ตำบลลำพีที่ประกอบด้วย 4 เส้นทางได้แก่ เส้นทางที่ 1 ชื่นชมลำพี ชมวัดบกปุย วัดลาพี ต้นไม้ใหญ่ สวนผลไม้และเหมืองเก่า เส้นทางที่ 2 สัมผัสวิถีชาวลำพี ชมการทำโคก หนอง นา โมเดล และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เส้นทางที่ 3 ฝึกงานฝีมือลำพี กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ไม้กวาดดอกอ้อ และกลุ่มสัตว์เลี้ยง และเส้นทางที่ 4 เดินป่าเล่นน้ำลำพีที่มีไฮไลท์คือ น้ำตกโตนปลายพร้าว ที่เป็นอันซีนแหล่งท่องเที่ยวใหม่ในจังหวัดพังงาค่ะ น้ำตกโตนปลายพร้าว เป็นน้ำตกงามที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าหมู่บ้านช้างนอน อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงาค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณป่ารอยต่อ ระหว่างหมู่บ้านช้างนอนกับเขตอุทยานเขาหลักลำรู่ค่ะ นายสำราญเรืองยุทธประธานทำงานการท่องเที่ยวโดยชุมชน ตำบลลำพี ให้ข้อมูลว่าผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ที่เล่าสืบต่อกันมาว่า น้ำตกแห่งนี้มีความสวยงามและมีความสูงมากกว่าปลายต้นมะพร้าว จึงเรียกกันว่าน้ำตกโตนปลายพร้าวนั่นเองค่ะ น้ำตกโตนปลายพร้าวเป็นน้ำตกขนาดกลางที่มีสายน้ำไหลตลอดทั้งปี มีเส้นทางเดินป่าจากชุมชนเข้าสู่ตัวน้ำตกประมาณ 600 เมตร เมื่อเดินไปถึงตัวน้ำตกจะพบกับน้ำตกสูงประมาณ 30 เมตร โดยสายน้ำจะไหลแรง มีละอองน้ำตกฟุ้งกระจาย ดูสวยงามในช่วงฤดูฝนและปลายฝนต้นหนาวค่ะ ส่วนที่แอ่งน้ำตกเบื้องล่างนั้น นอกจากจะเป็นแอ่งน้ำใส เย็น มองเห็นปลาแหวกว่ายแล้ว ยังสามารถเล่นน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่น เหมาะที่จะพาครอบครัวมาเล่นน้ำพักผ่อนเป็นอย่างมากค่ะ และเมื่อถ่ายภาพมุมสูงก็พบว่ามีความสวยงามเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ วันนี้น้ำตกโตนปลายพร้าวได้รับการพัฒนาเบื้องต้น และเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนพังงาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยชาวบ้านได้ร่วมกันทำเส้นทางเดินเท้า และพื้นที่เล่นน้ำให้มีความสะอาดปลอดภัย เน้นการอนุรักษ์ธรรมชาติให้เหมือนสภาพเดิมค่ะ นอกจากนี้ยังมีแผนพัฒนาน้ำตกโตนปลายพร้าวให้เป็นหนึ่งในหมุดหมายสำคัญของเส้นทางท่องเที่ยวในตำบลลำพี อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา ต่อไปในอนาคตเพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างถิ่นเข้ามาสัมผัสความงามของน้ำตกแห่งนี้ ซึ่งคาดว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ